โอเค พวกเองสินะ แล้วก็ตอนนั้นต้องไปฝึกซ้อม เข้าใจกัน รับทราบ อืม หัวเราะ เฮ้ย อืม ใครหัวเราะ ฮะ ฮะ เมื่อกี้หัวเราะทำไม อ่า ไม่ได้หัวเราะ ยิงมัน โดนพอดี โอเค ไปหนึ่งคน อีก <laughs> เออ อีกตัวนี้ ดีนี่ว่า ไม่แย่ ไป ละเจ้าตัวนี้ ยิง เห็นนะ ฮะ ฮะ เฮ้ย ทำไมเป้า เป้าไม่โดนแตะ ยิง ยิงโดนพื้น เอาใหม่ดิ โอเค ยิงอะไรยิงลิงเชียเด้อ ฮะ อย่าบอกนะ ยิงไม่โดนเหรออีกโง่ โดนว่าเลยกู ขึ้นแม่งเลย ฝึกฝึก จะขึ้นนะโอเค อะไรเอ้ยขอนไม้นี่กระโดดนี่กระโดดแม่งเฮ้ย มึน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 ตา เออเออแต่แว่นฉันหายไปไหนนี่ไอ้แว่น โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อืม ฮะโอ้ดีมากเลยนะเองใช่ไง ไปแล้ว อืม แกงสักไหนฮะ ไอ้โง่เฮ้ยมึงว่ากูไอ้โง่ทำไมนี่ตีตูดไหมเออ อืม ขึ้นเรือโอเคเอ๊ะมาชนทำไมเอ้ยเดี๋ยวฉันพาขึ้น อืม ดีดีนะดี และ ฮะขึ้นดิขึ้นก็ได้ อืมโอเคครบแล้วนะ แล้วก็ เหลือฉันคนเดียวต้องขึ้น ก็คือคือ อืมอืม กลัวจังไหน นี่เนี่ยเฮ้ยอืม อย่าปลุกฉันดิฉันนอนไม่หลับ อืม นะ รู้เปล่าก่อนที่จะไปสงครามกันนะเองต้อง อันนี้เอานาฬิกาไป อืมโอเค เดี๋ยวนะ นาฬิกาโอเค หืมเดี๋ยวนะ ฮะ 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 โอเค ศัตรูบุกศัตรูบุก ศัตรูบุกใช่ไหม เตรียมปืนกล นี่คือการสู้รบ ไม่ใช่ฝึกซ้อมจริงๆมีการต้องสู้แล้วบอ ฮะ ไป บู เดี๋ยวลงไปแน่นอนยิงไปไปเอาโอ้โหปืนก่อนไปก่อน ไป ไปแล้วเฮ้ยไปไปเฮ้ย ยิงยิงยิงแม่งยิงโอ้ my god ยิงแม่งยิงแม่งเออ อ่ามีหมวกกันนี่หว่า เออเออ มันทำอะไรของมึงวะ ยิงแม่งเลยเฮ้ยกระสุน ยิงแม่งเฮ้ยกระโดดข้ามรั้ว โอ๊ย ยิง เออกระสุนเออเออเออ อย่าไปทางไหนไม่อยากตาย เดี๋ยวนะ เพื่อนช่วยหน่อยเราติดรั้ว เนี่ยไปไม่ได้ ช่วยเหรอเดี๋ยวไปช่วย ฮะ ไม่ดีเลย ตายต้องไปช่วยอ่ะ ฮะ โอเคขอบคุณนะโอเค ไม่เป็นไร โชคดีฮะเพื่อน เพื่อน ยิงบ้านให้ราบคาบ เพื่อนเราตายแล้วดิ เฮ้ย นี่ใช่ไหมพอปืนที่มันยิงโอ้โหปืนกล รัวขนาดนี้เจอระเบิดหน่อย ไป เอาไปกี่ ยิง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  เฮ้ยกี่นะ ระเบิดแล้วในของเรามีกระสุนเยอะว้าเออว้าเออ โอเค คราวนี้ก็จบแล้ว เราเหลือแค่เราสามคนเอง และเพื่อนเราตายหนึ่งคน แล้วลูกน้องทุกตัวก็ตายไปด้วย เยอะมากเลย นี่เราต้องไปบุกนะเราต้องไปบุก เอออีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เราแพ้เราต้องไปบุก เราต้องไปบุกแล้วก็ไปทำลายป้อมมันก็เราจะฆ่าลูกน้องโอเค เออ no no เฮ้ยมันจริงนี่ว่านี่พ่นไปก่อน พ่นพ่น รู้นะว่าแกจะยิง <laughs> ผมไม่ได้นะผมไม่ได้ยิงผมรู้ผมแค่ประพอ อ่ะนี่ นี่เออ เดี๋ยวนะหวัดดีแต่ที่รู้คือ โอ้ ตายแล้วโอ้ไม่มีเพื่อนเลย เออเดี๋ยวไปเฮ้ย ศัตรูบุก ศัตรูบุก เฮ้ยศัตรู ยิงเฮ้ย หัว เอ้ยเอ้ย ดูดูเราไปเลย ฮะ นาฬิกา เออกูวิ่งหนี นี่ จะกดยิงมัน เฮ้ยลบก่อน แม่งเลยโอ้โอ้แว่นกูแว่นหายแว่นหาย เอาเอาแว่นหายไปเลยตาบอด เฮ้ย โอ้โห เบลอหมดเลย จะยิงโดนไหมเนี่ย ยิงโดนไหม โอ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้ ตาบอดแว่นหายด้วยฮะ เดี๋ยวนะ ฮึ จะฆ่าเพื่อนคนหนึ่ง ตาบอดก็ยังเห็นไป ยิงแม่งเลยเฮ้ยแกไม่ชนเฮ้ยเป็นไรไหม ยิงแม่งเลยยิงเอ้ยกระสุนมืดกระสุนมืดฮะน้ำมันมืด เฮ้ยน้ำมันมืด ลืมเติมน้ำมัน ลืมเติมน้ำมันยิงอ่ะเอากระสุนก็ลืมเติมโอ้ย ยิงแม่งเลยเฮ้ย เครื่องบินนี่หว่า ฮะ พวกแก พวกแกสนุกแน่นอนโดนเครื่องบินไปเฮ้ยอย่า <laughs> กูไม่อยู่แล้วกูวิ่งหนีกว่า ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ไม่เป็นไร ฮะ ดีนะ โอเค ลงข้างอีกรอบนึงยิงแม่ง ฮะยิง เออไม่โดนยิงแม่งเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะสองทางโอ้โห อีกตัวหนึ่งก็มาแล้ว สองตัว เฮ้ยอีกแล้วนะเราต้องยอมแพ้อีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้หวัดดีเจอกันนะหวัดดี เจอกันเลยนะ เว้นได้ยศแล้วดีกันนะ ส่วน นี่นายเป็นคนที่ปกป้องเพื่อนดีคนนี้นะ ใช่ไง ถึงไปฉันก็กลับบ้านแล้ว อ่ากลับมาแล้วเหรอฮะอู้ได้ได้เหรียญเหรออ่ะสวัสดี <laughs> นี่นาฬิกาที่เองให้ใช่ไหมใช่ เพื่อนดีๆ